ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็ก่อนกลับประเทศไทยนะคะพี่กัญญาก็มาซื้อของฝากให้คุณแม่แล้วก็น้องๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าห้างสรรพสินค้ากันที่นี่นะคะทุกท่าน Let's go ค่ะ
And there she goes on her own mission. Your budget. You have budget. 50 rand for airplane.
<laughs>
Lock it.
Yeah, still on. Yeah, still on.
No more.
ซื้อของเสร็จแล้วท่านผู้ชมก็ของฝาก
You walk.
<laughs> ไปท่านผู้ชมกลับบ้านเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับไปแพ็คของแพ็คกระเป๋ากันต่อค่ะทุกท่าน
And there she goes on her own mission again.
ก็ยังคงแพ็ค busy เข้าของท่านผู้ชมเพิ่งถึงบ้านนะคะ ก็จะเป็นเสื้อกันหนาวของคุณยายท่านผู้ชม ก็กลับบ้านเนาะใกล้จะถึงปีใหม่ ตุลาพฤศจิกาธันวามันหนาวท่านผู้ชมเนาะก็เป็นเสื้อกันหนาวอุ่นๆนะคะ ทุกท่านก็เยอะอยู่ เยอะอยู่เหมือนกันเนาะ นะคะ จับไม่ค่อยถนัดนะคะ นี่ก็เสื้อกันหนาวอุ่นๆ แล้วก็หมอนรองคอท่านผู้ชม แล้วก็กระเป๋าเด็กนักเรียนนะคะ ก็ของกินด้านล่างนะคะ ก็ โอเคนะคะ ก็เยอะอยู่เยอะอยู่ฝั่งโน้นก็ที่กองเป็นขยะนะคะ ก็ เยอะท่านผู้ชมเอาไว้เจอกันท่านผู้ชมเนาะ แพ็คของต่อท่านผู้ชมก็เตรียมแพ็คเก็บกระเป๋าข้าวของต่างๆ ในรอบ3ปีค่ะท่านผู้ชมไม่เคยได้กลับบ้านเลยนะคะ ก็ตั้งแต่แต่งงานที่ประเทศไทยนะคะ ก็ครั้งแรกก็จะห่างคุณสามีนะคะ เป็นครั้งแรกวันนี้ก็จะเดินทางคนเดียวนะคะ ทุกท่านสองกระเป๋าเดินทางนะคะ ทุกคนใบเล็กหนึ่งแล้วก็ใบใหญ่หนึ่งนะคะ ช่วงแพ็คนะคะข้าวของก็ยังไม่เข้าที่นะคะ ก็ลองจัดดูนะคะว่าจะ ยัดได้เยอะได้น้อยแค่ไหนนะคะ เริ่มซื้อของฝากนะคะทุกท่าน ให้น้องสาวนะคะ <laughs> ให้น้องสาวกลับไทยแลนด์นะคะ